ใบไม้นอกกำมือ Part ที่ 6 ฝึกจิตนอกกรอบ ตอนที่ 9 The one กำเนิดสรรพสิ่งความจริงสัจธรรม ความจริงมีหลายเลเวล ในความจริงที่เห็นทั้งหมดยังมีความจริงที่อยู่เหนือขึ้นไปอีก ผู้เขียนจะขอไล่ปีไปทีละมิติ เพื่อให้ผู้อ่านตามทัน เหมือนจับมือกันจูงทะยานขึ้นไปทีละมิติ โลกมนุษย์นี้คือภาพฉายเสมือนจริงที่หยาบที่สุด สัมผัสจับต้องได้ รู้สึกได้ ด้วยหูตาจมูก ปากและทุกอนูขุมขน ที่นี่คือโลกมายาที่เป็นจริง ถ้าใช้ความคิดยึดติดห่วงหวงมันจะเป็นความจริงขึ้นมาทันที กว่าจะเป็นโลกกายภาพที่จับต้องแบบนี้ได้ ทุกสรรพสิ่งทั้งหมดทั้งมวล รวมทั้งตัวคุณที่กำลังอ่านอยู่นี้ ล้วนเป็นพลังงานมาก่อน มิติแห่งนั้นที่เป็นจุดเริ่มแรกที่สุดของทั้งมวล อยู่แค่ปลายจมูก ขอให้ผู้อ่านหลับตา แล้วดูซิว่าเห็นอะไรบ้าง คุณอาจจะบอกว่าหลับตาก็ไม่เห็นอะไรสิ ลองดูดีๆ นั่นไง ความมืด เหมือนจะมีแสงสว่างเรื่อยๆกระจายลอยไปมา บางครั้งก็หมุนวนเหนี่ยวรั้งรวมกันเป็นกระจุก บางครั้งก็สลัดออกแตกตัวออกเป็นภาพที่พร่าเลือน แต่ก็มืดสนิทอีกครั้ง เหลือเพียงความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีมิติใดๆ แสงสว่างเล็กๆเหล่านั้นที่เกาะกลุ่มรัดตรึงและกระจายหมุนวนอย่างต่อเนื่อง เหวี่ยงด้วยความเร็วแสง กระจัดกระจายแตกตัวออกไปสัมผสมกับตกผลึกหลอมรวมเข้าด้วยกัน ตามคลื่นความถี่ของเสียงที่หลากหลาย แต่ละความถี่ก็ยังถูกแยกเป็นสีสันต่างๆ จนไปรวมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน คลื่นความถี่ของเสียง สั่นสะเทือนจนพลังงานเกิดการโน้มน้าวเข้าด้วยกันเป็นกลุ่มก้อน พลังงานสว่างวาบ งวดเข้าเรื่อยๆ จนเป็นพลังงานวุ้นใสกึ่งหยาบในที่สุด พลังงานที่อยู่ในย่านความถี่ที่เข้ากัน ถูกดึงดูดเข้าไปอยู่ในสสารวุ้น ทรงกลมสุกสว่างส่องแสงนั้น แทรกซึมแตกตัวผสมกับย่านความถี่ที่แปรเปลี่ยนเป็นเกลียวที่รัดรึงไปกันไปมา จนเป็นธาตุพื้นฐานของพื้นที่แห่งนั้น กำเนิดหลอมรวมดึงดูดพลังงานในย่านความถี่เดียวกัน ให้ผสมเกิดขึ้นเป็นจิตวิญญาณ นี่คือการกำเนิดจิตวิญญาณที่ประสานหลอมรวมกันพลังงานต้นธาตุนั่นเอง จิตวิญญาณนั้นยังกระจัดกระจายลงไปในอณูเซลล์ที่เล็กที่สุด ควบแน่นเข้ากับธาตุที่อยู่ในสสารวุ้นทรงกลมทั้งหลาย จนก่อกำเนิดเป็นเซลล์ที่มีชีวิตที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แบคทีเรียนั่นเอง ฝุ่นผงละอองมหึมาฟุ้งกระจายลอยคละคลุ้งไปทุกอณูของดาวดวงนี้ ในขณะที่คลื่นความถี่ ก็แผ่เสียงกัมปนาทสั่นสะเทือนจนเปลี่ยนส่วนที่เป็นวุ้นใสบางส่วนเป็นของแข็งที่มีธาตุพลังงานแฝงฝังลงไป อย่างรากสู่แกนลึกที่สุดกำเนิดเป็นแผ่นดินที่แยกสะเทือนเลื่อนลั่น ด้วยแสงสว่างที่ส่องลงมาก่อกำเนิดให้ผืนดินที่ว่างเปล่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแบคทีเรียเหล่านั้นเติบโตขยายเป็นพืชพันธุ์ จนก่อกำเนิดสรรพชีวิตขึ้นมา และนี่คือ ที่ที่คุณกำลังยืนอยู่โลกกายภาพ ในมิติของจิตวิญญาณถ้าคุณยังไม่ตายไปซะก่อนความฝันคือห้วงขณะที่ได้กลับสู่โลกแห่งจิตวิญญาณชั่วคราวและสรรพสิ่งล้วนถูกสร้างมาเหมือนจะยาวนานมานานแล้วแต่ก็จะเป็นเพียงการปล่อยลมหายใจของพลังงานต้นกำเนิดเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเคยเกิดเป็นอะไรมาก็ตาม เมื่อวันหนึ่งระลึกได้ว่าเคยเป็นรูปธรรมในดวงดาวใดก็ขอให้กลับมาย้อนอ่านถึงต้นกำเนิดนี้เพราะสัจธรรมอยู่ตรงนี้นี่แหละคือความว่างเปล่า ในความจริงยังมีความจริงยิ่งกว่าเมื่อพบความจริงนั้นแล้วนั่นก็ยังไม่ใช่ความจริงสุดท้ายไม่มีอะไรเป็นความจริงและไม่จริงมันแค่ไม่มีอะไร ว่างมี ว่างไม่มี ไม่มีรูปธรรมไหนไม่มีมนุษย์ไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีนางฟ้าไม่มีมนุษย์ต่างดาวไม่มีดวงดาวไม่มีชื่อเรียกขานมีเพียงพลังงานต้นกำเนิดกลับไปซะกลับบ้านที่ว่างเปล่านั้นแล้วมองดูตนเองตอนนี้คุณมีมือมีร่างกายมีชีวิตมีจิตใจมีจิตวิญญาณนี่ไงปัจจุบันขณะนี่ไงความจริงแท้นี่แหละ คือพระเจ้าคือคุรุ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตะเวนกราบไหว้อยู่ในตัวคุณแล้วกลับมาเถิดไม่ต้องแสวงหาสิ่งใดนอกกายปัจจุบันนี่แหละคือสัจธรรมสูงสุดแล้วสักวันคุณจะกลับคืนสู่ผงธุลี ผงธุลีเหล่านั้นก็จะกลับคืนรวมเป็นหนึ่งเดียว The One ตอนที่ 10 Higher Self พลังงานพุทธะทางสายกลาง เชื่อว่าหลายๆคนไม่น้อยที่เดินทางสายจิตวิญญาณในตอนนี้กำลังตื่นรู้อย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว ผู้เขียนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตื่นรู้อย่างฉับพลันในทุกๆการตื่นรู้ไม่ใช่การตื่นแล้วตื่นเลยมันจะค่อยๆตื่นค่อยๆรู้ไปพร้อมๆกับการต่อจิ๊กซอว์แห่งปัญญา หลายคนค้นพบตัวตนที่แท้จริงว่าเคยมาจากดวงดาวดวงใดดวงหนึ่งมา เคยเป็นเทพธิดา นางฟ้า มีอาณาจักรที่สันติสุขดีงาม คุณเริ่มรู้ว่าคุณมาจากที่ไหน และลงมาอยู่ที่มิติกายภาพแห่งนี้เพื่อเรียนรู้และกอบกู้ดวงจิตที่ตกค้างที่ลงมาเกิดที่มิตินี้ แห่งนี้กลับคืนสู่ดวงดาวมาตุภูมิ การเดินทางของพวกเราทั้งหมดล่วงเลยกินเวลามานานแสนนาน พวกเราต่างใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ในโลกแห่งนี้ จนเกิดความเบื่อหน่ายต่อโลก จนอยากจะไปให้พ้นจากโลกนี้สักที แล้วกลับสู่อาณาจักรแห่งแสงสว่าง แต่ช้าก่อน คุณยังไปไหนไม่ได้ โลกนี้กำลังเลื่อนระดับไปสู่มิติที่สูงขึ้นไปพร้อมๆกับพวกเราเช่นกัน โลกคือพลังงานที่มีชีวิตเฉกเช่นพวกเรา โลกมีอณูพลังงานชีวิตไม่ต่างกับร่างกายภายในของพวกเรา ในขณะนี้ที่พวกเราต้องอยู่เพื่อช่วยให้โลกกายภาพเลื่อนพลังงานไปเป็นโลกทิพย์ให้ได้ การเลื่อนมิติของโลกจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับพวกเราที่ตื่นรู้ และร่วมแรงร่วมใจกันส่งพลังจิตมวลรวมไปสู่แกนกลางโลกให้ได้มากที่สุดนี่แหละ การย้ายมิติไม่ได้ย้ายหายวาร์ปไปที่ไหน เรายังคงยืนกันอยู่ที่เดิม แค่เพียงพลังงานจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นพลังงานที่สูงขึ้นเท่านั้นเอง โลกจะมีพลังงานที่สูงขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพวกเรากลับสู่การตื่นรู้อย่างเต็มรูปแบบ นั่นก็คือการเข้าถึงพลังงานพุทธะ พลังงานพระเจ้าที่อยู่ภายในตัวเราทุกๆขณะ เมื่อจิตสำนึกมวลรวมตื่นรู้จนเป็นพลังงานสากลจักรวาลแล้ว ความแตกต่างจะรวมเป็นหนึ่งเดียว การพบเจอตัวตนที่แท้จริงและ Higher Self ตัวตนของคุณที่มิติสูงกว่า หลายหลายหลากมิตินั้นจะไม่จำเป็นอีกต่อไป พึงรู้แจ้งถึงพลังงานต้นกำเนิดว่าทุกสรรพสิ่ง คือพลังงานพุทธะ พลังงานพระเจ้า ตัวตนอื่นจะเหลือแค่เพียงทักษะในให้ดาวน์โหลดองค์ความรู้ มาให้ใช้ในปัจจุบันขณะณตอนนี้ เดี๋ยวนี้ พลังงานไหลย้อนกลับไปสู่ต้นธาตุ ต้นกำเนิดพวกเราคือพระเจ้า หาใช่รูปธรรมอื่นใดให้ยุ่งยาก พลังจินตนาการถูกนำมาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ต้องคืนกลับไปเช่นเดิม และก็แตกตัวออกมาใหม่สร้างสรรค์ใหม่แบบนี้อยู่ร่ำไป เป็นเช่นนั้นเอง ครั้งแล้วครั้งเล่า จักรวาลไม่มีดับสูญ พลังงานดำรงอยู่อย่างเป็นอมตะนิรันดร์ ในผู้ที่เดินทางมาจนถึงตัวตนที่แท้ พึงระลึกและยอมรับได้เลยว่า การพบตัวตนที่แท้ใดก็ตามนั้นมิใช่ตัวตนที่แท้จริง หากแต่ความไม่มีตัวตนยังคงไม่ควรฟันธงว่าหมดสิ้นตัวตนนั้นไปซะทั้งหมด คุณเป็นเพียงแค่วุ้นที่จะสามารถกลายร่างเป็นสิ่งใดก็ได้เท่านั้นเอง เช่นสสารกลึงโปร่งใสสุขสว่างทรงกลม ที่เราเรียกว่าดวงดาวนั่นเอง วันหนึ่ง ก็จะเกิดการแตกตัวสลายไปและรวมตัวเกิดขึ้นใหม่ ในอีกแสนแสนล้านปีแสงข้างหน้า สิ่งที่พวกเราทำได้ในตอนนี้คือ พอใจและขอบคุณร่างกายนี้ที่เราลงมาสวมใส่เป็นพาหนะขับเคลื่อน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางด้วยกันมานี่แหละ คือปัจจุบันขณะที่ดีที่สุด คุณวิ่งไล่ตามเงาตัวเองไปก็เหนื่อยเปล่า ลังแต่จะพบกับกับดักอัตตาด้วยซ้ำ หมดอัตตาจากโลกนี้ แต่ไปติดอัตตากับโลกใหม่แทน แบบนี้คงไม่พ้นสักที ปรับใหม่ ลองกลับหันหลังซะ ไม่ต้องสนใจแล้วว่าตายแล้วไปไหน ถ้าคุณรู้ว่ามาจากไหนนั่นแหละ จะรู้คำตอบข้อนี้เอง แค่เพียงกลับไปเชื่อมต่อกับพระเจ้าภายในตนเอง แล้วจะเชื่อมต่อกับพลังงานพระเจ้าในตนเองได้อย่างไร ก็เพียงแค่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันขณะนี้นี่แหละ นี่แหละคือตัวตนของคุณทุกมิติดำรงอยู่ที่นี่ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลย ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาสัมผัสที่หัวใจที่เต้นอยู่ รู้สึกไหม ตัวตนทุกมิติสถิตอยู่ภายในนี้ สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา การกระเพื่อมนี้เป็นดังลมหายใจของพระเจ้า และทุกครั้งที่ส่งความรักและเมตตาออกไป ก็ก่อกำเนิดให้พลังงานรอบข้างยกระดับปรับภพภูมิตามไปด้วย อย่างที่คุณแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าโลกนี้จะแบ่งแยกออกเป็นสองขั้วอย่างสุดโต่ง หากแต่ก็ทำให้คุณได้ตระหนักรับรู้ถึงความสมดุลนั้นเป็นเช่นไร ในช่วงเวลานี้ คุณจะไม่สามารถตัดสินสิ่งใดว่าผิดหรือถูกได้อีกแล้ว เพราะคุณตื่นแล้ว ตื่นจากความมืดมิด ตื่นจากความสว่างจ้าแสบตา คุณตื่นแล้ว ตื่นรู้ตั้งแต่แรกแล้ว ตื่นตั้งแต่คุณตื่นลืมตาดูโลกใบนี้ คุณก็รู้แจ้งแล้วว่า คุณอยู่ตรงนี้ ปัจจุบัน และคุณสร้างสรรค์ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด คุณเพียงพบตัวตนในมิติอื่น เพื่อดึงองค์ความรู้มาเติมเต็มศักยภาพ มิใช่กลับไปดวงดาวไหนอีกแล้ว พิจารณาภาพประกอบนี้แล้วจะพบว่า หากคุณมองสัจธรรมแบบย้อนกลับ นั่นคือตัวตนของคุณในมิติที่สูงกว่าในโลกจิตวิญญาณทั้งหมด จะประสานกลับรวมลงมาพร้อมกับอยู่ปัจจุบันขณะ แล้วไม่ต้องตามเก็บเงาใดๆอีกต่อไปแล้ว เพียงแค่คุณตระหนักรู้ถึงพลังงานต้นกำเนิดของตัวตนทั้งหมดทั้งมวล ไม่ต้องตามหาคุรุ ดวงดาว องค์เทพ อื่นใดอีกแล้ว ปัญญาของคุณนี่แหละคือคุรุ มีแค่ที่นี่โลกใบนี้ มิติปัจจุบันขณะ มิติแห่งพระเจ้าในร่างมนุษย์ในตัวคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ